แม่ลูก
ถึกยังงาม
ลูกแม่ลูกลูกแม่สองหมื่นสาม สองหมื่นสามมึงเล็บเราพี่น้องมึงขาเรา แม่สียังสีเขินสียังสีเม็ด
เล่กับโมเล่เชื่อมเล่
เล่มันบ่
เออเล่เล่
แม่นี่เป็นเลมันลูกก็อาจจะเป็น
เล่มัน
เลมันกันเนาะออกมาเป็นเลมันสองหมื่นสาม ลูกผูเนาะอ้ายเนาะ
ลูกผู้
เอา
งามทายเบิ่งไกลๆ ซูมเข้าไปเลย ขาแรงขาใหญ่แห้ง
เลมันครับ สองหมื่นสาม คุณครับเนาะ
คุณ
คุณดีคุณดีเนาะ
คุณดี
สองหมื่นสาม โอ้ ราคาอยู่ดีเนาะ
อืม
แม่จะผอมนิดนึงเนาะเห็น ลูกเท่าไดของเราเนี่ยตัวนี้
ฮะ
น่าจะเป็นลูก
ลูกตัวแรก
ลูกตัวแรกของเพิ่นเนาะ สองหมื่นสาม
เห็นอยู่แต่ว่ามาเคยเอามาแล้วแต่ก่อน
เอาพี่น้องครับมักโทรมาใช้เทเลไม่
ศูนย์แปดสาม
ศูนย์แปดสาม
สามสองเจ็ด
สามสองเจ็ด
ศูนย์หนึ่งห้าหก
ศูนย์หนึ่งห้าหก
ครับ
ตุ๊ผู้พี่น้องผู้ใดอยากเอาเลมันไปเลี้ยงเด้อ
แรก
ลูกแรกอีกต่างหาก เลมันไปเลี้ยงสองหมื่นสามไอ้ต่อเนี่ยเอ้า เขาก็ได้ขายกันอยู่เลยเลยพี่น้องผมสังเกตดูแล้วเขากระจายกันอยู่ในตลาดเพียงแต่ว่าราคาเขาห้องไว้เพื่อให้ต่อ เพื่อให้ต่อซื้อ เขาก็ ซื้อขายอยู่เอาเล่เล่ตัวนี้ ไปเบิ่งเขาจะไปเบิ่งง่วงงามกันมาทีนี้ ผู้น้อยหลายพี่น้อง ตัวผู้ ที่เป็นเนื้อไป วัวงามกับที่เป็นเนื้อไปครับมือนี้สำหรับมือนี้เด้อ ผู้ที่เป็นเนื้อ น่ะเห็นบ่ ผู้เห็นบ่นี่
ไปเนี่ยจะ
นี่ก็ที่เป็นเนื้อไปถึงตัวเท่าไหร่เนาะนี่เป็นเนื้อสิ ถึงตัวเท่าไหร่ลูกพี่นี่ ฮะถึงตัวเท่าไหร่เนาะนี่เป็นเนื้อไปนี่
คู่นี่
ครับ เป็นห้องไว้เท่าไหร่
นี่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 มาขาย
ห้องเท่าไหร่พ่อนี่
ตัวไหนครับ
ตั้งสองตัวดีไหม
นี่ตัวนี้หมื่นสามพันห้องครับตัวนั้นหมื่นสิบห้าร้อยห้องครับ
หมื่นหนึ่งพันห้าร้อยตัวหมื่นตัวนี้หมื่นสาม
บ่ได้ห้องหลายเลยคู่นี้
มือว่าน
หมื่นกว่า
มือว่านตัวนี้ส่งส่งนี่มันหมื่นสองเด้
บ่
แม่นผมเห็นอยู่อยู่
ถือแห้งดีสัน
ถือที่ถืออยู่พี่น้อง
นี่ก็ลดลงมาเด้มันถือ
ลดลงมาห้าร้อยพี่น้อง
ห้าร้อย
ได้ขายแน่นอนมึง
ตัวนี้สามพัน
โอ้ตัวนี้หมื่นสามตัวนี้ถือรุดมากสิหมื่นสองเลยโอ้ตัวนี้มันจอยกว่ามันหน่อยกว่า
ก็สูสีกัน
สูสีกันเนาะ
มันคนละส่งนะ
คนละส่งเนาะ
มันคนละส่งนะ
ลูกลูกเคี้ยหกแปดได้นี่ขาบักใหญ่
แม่นอยู่แม่น
เคี้ยหกแปดเนาะคอขาใหญ่สิเคี้ยหกแปดครับ
แม่น
หมื่นหนึ่งพันห้าร้อยตัวนี้หมื่นสาม ตัวนี้มองหมู่ว่านนี่เขาขายหมื่นสองแต่ว่าพี่อาจจะ ที่ได้ขายอยู่ดอกมันคิดว่านะ
เดี๋ยวนี้เขาบอกให้เขาให้หน่อยๆนึง
เนี่ยฮะก็จะขายแล้วเอากลับไปก่อน
เลยสิได้เอากลับทีนี่
นั่น โอ้ตัวผูพี่น้อง
ตัวนั้นว่าเสียพัน
งัวเลี้ยงเด้องัวเลี้ยง
เสียสองพันลดลงมาใส่กันละ
ใส่กันละตัวนี้
สองหมื่นสามนี่คู่นี่
สองหมื่นสามคูนี่เนาะ
แม่นสองหมื่นสามที่
นี่ผมบอกราคานะเพราะผมสิว่ากักไว้นะผมทายตลาดผมหูหูส่งงัวเลย
แม่ แม่นแม่นแม่น
ว่าท่านมานั่ง
ถึงแห้งถึงแห้ง ถึงหลาย
เอาพี่น้องครับ
สนใจมาเด้อครับนี่นี่สองหมื่นสามนี่ขายเลยมองขายเลยนี่ เออ
สูงเมตรสามสิบบวกบวกสองหมื่นสามมองขายเลยครับ
ครับเบิ้งเบิ้งเบิ้ง
เอาที่ละใส่เหล็กมาใส่ใส่เบอร์มา
กะกะ ศูนย์แปดสี่
ศูนย์แปดสี่
ห้าสามหก
ห้าสามหก
ห้าแปดหนึ่งเจ็ด
ห้าแปดหนึ่งเจ็ด
ห้อยเงาติดต่อด่วนเลย
ห้อยยาวจากอำเภอ
อำเภอละสี
ราศี งัวมันเดี๋ยวนี้มันส่งเดี๋ยวนี้เด้อทำแม่นขึ้นเป็นงัวผูนี่ประมาณหมื่นสองนี่ได้ขายเลยนะ
ได้ขายแล้วผมผมรู้ลงมาเลยเออผมถืออยู่ได้นี่
ได้ขายเลยแต่ว่าไอ้ห้องไว้ถึงแล้ว ถึงโยถึงโยสองหมื่นสามมองขาย
ก็ห้องถือราคาอยู่เลยแต่คุยกันได้กับโบเนี่ยขายเดียวนี่แหละ
<laughs> เอาไปยังไงไปไป
ครับผมครับ
ขอบคุณได้เด้อ
ครับผม
งัวราคาหมื่นหมื่นสองพันห้าร้อยซ้ำนี่พี่น้องเด้อนี่
ครับ
นี่แหละมองขายเพิ่นก็จะขายมันหมื่นสองนี่แหละ
ครับผม
ซ้ำนี่พี่น้องอยู่กับข้างกับตัวเมื่อกี้นั่นแหละติดกันกันนั่นน่ะมึงที่ละใหญ่ใหญ่ใหญ่บ่พี่น้อง งัวบักใหญ่หนึ่ง โอ้ เอาที่ละใส่เหล็กมาโทรศัพท์เจ้า ศูนย์
ศูนย์แปดสอง
ครับ
หนึ่งสามสอง
ครับ
แปดห้าแปดเก้า
เอองัวอยู่โทรมาพี่น้องมองขายเลยหมื่นสองเดี๋ยวมาห้องมาหมื่นหมื่นสองพันห้าร้อย
ครับผม
เนาะ
ครับ
สามโตเฮี้ยงกันอักลาดอยู่นี่พี่น้องครับมาเบิ่งงัวโค้งมาที่นี่มาน้องมางัวโค้งเท่าไหร่ตอนนี้
ครับตัวนี้ว่าหมื่นพันครับ
หมื่นพันเนาะ เออมันก็สมราคาอยู่เพราะมันมันเป็นงัวงัวโค้งนะงัวโค้ง เอ๊ะอยู่ยโสเนี่ยถามว่างัวโค้งไทยเบิ่งในพี่น้องงัวโค้งไทยเด้อเด้อพี่น้องเด้อนี่งัวแยกลูกอะเนาะงัวโค้งไปนี่หมื่นพันครับพี่น้อง เอออยู่กับอยู่อยู่กับตัวราคาตัวนี้คู่คู่กันสามตัวนี่กลางสนาม โอ้ เห็นราคาแล้วอ่อนใจเนาะ ตัวนี้เป็นอาจจะเป็นงัวงัวไทยไทยมาเนาะไทย
ติดเลท
ติดเล่มาเบิ่งเลยมันมีลึงเนาะ ห้องไอ้หมื่นพันเด้อพี่น้องเด้อ
ติดเลทเนี่ยมันสิบ่ค่อยมีเบอร์
แมน ไปที่ละใส่เลขมาให้มาโทรศัพท์น้อง
ศูนย์หกสองครับ
ศูนย์หกสอง
ศูนย์ห้าศูนย์
ศูนย์ห้าศูนย์
เจ็ดเจ็ดหนึ่งสี่
เจ็ดเจ็ดหนึ่งสี่ มองขายหมื่นพันเลยเอาแค่นี้พ่อ
ก็ต่อลงได้อยู่
ไปอยู่เนาะเออเอา
มันเจอเลยกับเพียงเพียง
เพียงเพียงเนาะเออหมื่นนึงจังไหนจะขายอยู่พี่น้องครับ
อ่า อุ้ย หอดมือหน่อยๆแล้วก็
มื้อนี้ในห้างเขาหลายได้มื้อนี้ในห้างปากกลางหลายได้สังเกตดูนี่ก็แม่นบ่นี่บักดำๆนี่ มันยางมันง่วงง่วงง่วงมันขาดขาดตลาดแล้วต้นนี้ ไปยางเบิ่งกันพี่น้องครับ
ครับผมขอบคุณครับพี่
ง่วงอยู่บ้านไหนล่ะเมื่อกี้น้องอยู่
อยู่ค่อนกามครับ
โอ้ คนกามย่างชุ่มหน่อย ที่ได้ล่ะ แม่ลูกบ่
น้องกับพี่ พี่กับน้อง
น้องก็พี่พี่กับน้อง
แม่นครับ
เนาะ
ครับผม
มาเบิ่งบ้านมันเด้อพี่กับน้องเนาะ
เออ พี่กับน้องครับ
พี่กับน้องเบิ่งเบิ่งลึง
อืม
เบิ่งบึ้งเบิ่งขาเครื่องดำบ่พอเครื่องดำเนาะ
เครื่องดำ เออ
เออเครื่องดำ ตัวน้อยนี่สูงประมาณเมตร ยี่สิบไปปลายเนาะตัวใหญ่สูงเมตรเมตรสามเมตรสี่สิบ
ประมาณ เออเมตรสามสิบแปดโบ
สามสิบแปดเบิ่งเบิ่งกันพี่น้องครับยาวๆนี่เนาะสูงแข้งขาดี
โบต่ำ เออ แมน
มีตุ่มหน่อยหนึ่งแต่เศร้าเนาะตัวนั้นเนาะ
โอ้ยมันหยุดแล้วครับ
มันอยู่แล้วเนาะ
ครับครับผม
ตัวน้อยห้องทางไหนพอ
ก็น้อยห้องหมื่นห้าพัน
หมื่นห้าเนาะงัวสาวน้อยอายุบ่ถึงปีดอกประมาณหกเจ็ดเดือนหกเจ็ดเดือน
บ่ถึงปี ครับ ครับผม
หมื่นห้าพันห้องไว้
อืม
ดีไปใส่เอฟหนึ่งเลยเด้อ
อยู่ไสครับ เดี๋ยวไปที่เดี๋ยวไป ตัวใหญ่ห้องเท่าไดพ่อ
อ่าสองเจ็ดครับ
สองเจ็ดหมื่นห้าสองเจ็ด เครื่องดำพี่น้องครับ เครื่องดำสองเจ็ด ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เอา เบิ้งดำล่างครับพี่น้องครับเบิ้งเครื่องเครื่องดำพี่น้องครับ ตัวน้อยนี่เครื่องอมน้อยหนึ่งพี่น้องเครื่องใดอยู่ใดอยู่เครื่องใดอยู่เนาะ
ครับผม
พายลึกกว่านี้บ่ได้เด้อ
ตัวนี้มันกะเครื่องพายอยู่ดอก
เครื่องพาน้อยเนาะพาน้อยพาน้อยพาน้อยเครื่องพาน้อยแล้วตัวน้อยเครื่องพาน้อยหมื่นห้าตัวนี้สองหมื่นเจ็ด
ยัง ครับผม
อุ้ยสูงเมตรเกือบสี่สิบหน่อยอยู่เนาะสามสิบปลายปลายสามสิบแปดสามสิบเก้า เครื่องเบิ้งแข้งขาเราพี่น้องครับเล็บแล้วก็เบิ้งเล็บไปเด้อ ทั้งสองตัวเลยเล็บ เบอร์โทรได้จะขอให้พี่น้องครับ มาที่ละ
เบอร์โทรคนใหญ่เลย
พ่อมาเบอร์โทรมาโทรศัพท์เจ้า มีบ่ล่ะ
นี่ครับ
ใส่มาใส่มา ใส่มานี่
อ่าศูนย์หกสอง นี่
ศูนย์หกสอง
ครับผม
หกสองเก้าแปดหนึ่งสามแปดงออยู่ใส่
ยังซุ่มหน่อยครับ
ย่างชุมหน่อยโอ้สนาม
ครับผม
กลางสนามย่างชุมหน่อยต้นบักซ้ำสา
ครับผม
โทรเอาพี่น้องถ้าเพิ่นปล่อยไปได้พี่น้อง สองหมื่นเจ็ดมองต่อได้อยู่ดอกต้นนั้นสองหมื่น
คุยกันได้ครับ
ต้นหน่อยต้นหน่อยหมื่นห้า
เออคุยกันได้อีก
เครื่องพา
ขายยัง คุยกันได้ครับ
เอาให้มาในมือนี่
ครับครับครับ
ให้เขาโทรไปรับสายนี่เด้อ
โอเคครับผม
พี่น้องโทรหาเจ้าของงวยโทรหาเจ้าของช่องเด้
ครับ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 เข้าใจครับเข้าใจครับ
โอ้ บ่อยแล้วบ่อยนอนครับพี่น้องมดคืนก็มีบางเทื่อ
ส่วนส่วนนั้นผมมาส่งอยู่ผุนอยู่อย่างล่ะ
ขายได้บ่มื้อนั้น
เออได้อยู่
ได้ขายมันบ่
คุ้ย
นั่นละ
คุ้ยไปส่งอยู่ อย่างล่ะ
ครับครับครับอ้าวบ่เป็นหยังเป็นหยัง
เออเลยยโสไปผุน
ครับครับครับ พี่น้องมาที่นี่เพิ่นอยากงุนงิดหน่อยนึงเด้อ เอฟ หนึ่ง ครับพี่น้อง
โอ้ย
เอฟ หนึ่งเอฟ หนึ่ง ยาวเลยสูงเมตรสามสิบกับสี่สิบเนาะสามสิบแปดสามสิบเก้า
เบิ่งเบิ่มนะโชคดี
โอ้ยพี่น้องเบิ่งเบิ่ง
ยืนงามยืนงามยืนดี
ยืนดีมาเนาะตัวนี้มาเนาะ
ม่านม่านครับหาเดือน
เล็บขาเราพับหนายาวตั้งแต่ ปากจนหอด ดำล่างบ่ขาด
หัวใหญ่
สี่เต้าพี่น้องครับหาง เอาเอาเอฟหนึ่งพี่น้องครับ ใบเป็นอยู่ใบเพชรอยู่บ่ เออใบเพชรอยู่เอาใบเพชรมาเนี่ย
อะไรเวียดมาให้เบิ่งดู
ใบเพชรมาเบิ่งเลยเร็ว งอเอฟหนึ่งพี่น้อง
ปุ่นเบอร์อยู่ทางปุ่นเด้อโชคดีเบอร์มันอยู่ฝั่งฝั่ง
ใบเพชรมา นี่ได้ใบเพชรเพิ่งพี่น้อง
ไปไปผสมตัว
ใส่อันนี้ ตัวไหนล่ะโอ้ยใบนี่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 ตัวนี้ แดงใบเล่ครับพี่น้องครับ ใบเพชรมีเรียบร้อยครับผมพี่น้องนี่ เออเรียบร้อยครับใบเพชรมี เอาหูแล้วครับ อายุจักเดือนแล้วนี่ได้ได้ได้
สองปีกว่าครับกับ
สองปีกว่า ตัวนี้ม่านม่านเรียบร้อยเนาะ
ม่านม่านครับ
เป็นตีเอฟเรียบร้อย ตรวจท้องผ่านเรียบร้อยนี่ ตีเอฟเรียบร้อยเลยพี่น้องตี แดงใบเล่เดี๋ยวตัวนี้ครับ ย่าเม็ดกลัวๆพี่น้องความย่าเม็ดเม็ด
สองเมตรครับสองเมตร
เม็ดสองเม็ดเลยวะเขาว่าจากใสมาว่าจากปากเลยวะ
เออวัดแต่หัวมาตัว
หัวจะถอดท้ายปั๊บเนาะสองเม็ดพอดี เบิ่งแข้งขา เรียบเรียบ ผู้ใดอยากเอาไปเป็นแม่พันธุ์แม่บอกในคอกราคาเปิดเท่าไหร่ประเทศนี้เอาราคา
ห้าหมื่นห้าเท่านั้นละ
ห้าสิบห้าห้องไว้ครับ
หกเดียว
ห้าสิบห้ามองห้องไว้นะครับแต่ว่ามอง มองเงินมีอยู่เนาะ
มีมีมี
เออ โอ้ตัวนี้นะพี่น้องเด้อ ห้องไว้ห้าสิบห้าเล็บขาดำครับพี่น้องครับ ป้ายหูก็ดำ ใส่เมาไม้งาม โอ้ตีเอฟเรียบร้อยดีพี่น้องครับ ว่าสองปีกว่าห้าสิบห้า ผู้ใดเห็นแล้วก็อยากได้ก็โทรหาเราพี่น้องเด้อ ใส่เบอร์ให้ผมก่อนแล้วรอบหนึ่ง
ศูนย์หกสองพี่
ศูนย์หกสอง
ครับสามศูนย์สี่
สามศูนย์สี่
สองศูนย์สี่หก
สองศูนย์สี่หก ว่าเอฟพี่น้องครับ เอฟหนึ่ง
พริกแดงพริกแดง
เบิ้งพอพันพี่น้องครับได้จักเดือนแล้วนี่พี่อยู่พริกแดง
พริกแดงนี่สิบสี่เดือน
สิบสี่เดือนครับ สิบสี่เดือนคือสิบท่านหนึ่งหัดสมบูรณ์เป็นเนาะ
บอบอกำลังตีบังละไร
ปีกว่ากำลังล่องล่องล่องเนาะลูกพริกแดง
นี่เราบ้านเขาเราจะสิฮับแล้วละ
เออใครอยากใครอยากได้เอา
อีกสามสี่เดือนเขาฮับแล้ว
ใครอยากได้เอาไปเลี้ยงเนาะ ห้องไว้เท่าไหร่ตัวนี้
ทุกพอเลยครับ
ห้องไว้
ตัวนี้ห้องสามหาต่อคุยต่อรองกันได้หลาย
สามสิบห้า เครื่องไข่ดำไข่ดำกุกหาง
ใครใหญ่ใครใหญ่บอกเขาเนี่ย
ไข่ใหญ่ดีไข่ใหญ่ดีพอพันครับ อยู่ข้างน้องอยู่ข้างต้นเมื่อกี้ ชุดนี้ดีชุดนี้คลิปหนึ่งพอดีเลยสามโตเลยมัน เอา เบิ้งนะพี่น้องครับพอพันได้อยู่ลูกพริกแดง ปีกว่าๆแต่ว่ายังว่าท่านสมบูรณ์ท่านเป็นเหรอ เบิ้งบ่องเราพี่น้องบ่องเราได้บ่องเรา นอกนอก นอกบ่ลมเด้อพี่น้องนอกกกหางดีครับผม โอ้ต้องเอาไปเอาไปขุนไปฝึกอีกเนาะ
ครับผม
ไผ
คือรถผสมได้ลูกพี่
เออ
ตัวนี้งูยังเต็มดิ
วนเตรียมมือนะ
ครับผม
เออนั่นนั่นนั่นมันจะยางใส่ต้นอะไรได้นะ <laughs> เริ่มเลยเนาะเริ่มเลยเนาะเอาไข่สิเป็นเราไปฝึกเอาพี่น้องครับลูกพริกแดงครับ ราคาเท่าไหร่ทวนไม่เบิ่ง
สามหาสาม
สามสิบห้าต่อกันเอาพี่น้องเด้อ ไปเบิ่งกันในยาวพี่น้องครับ เอาส่วนง่วงงามผมพ่อแค่นี้พี่น้องต่อไปจะเบิ่งง่วงเนื้อได้ค่ายตลาด ของงามมีอยู่ครับผมต่อเอาพี่น้องเด้อในระหว่างที่ว่าราคามันจะปรับขึ้น จักหน่อยนะว่ารัฐบาลเขา ไอ้รับประกันต่างๆมันราคามันจะไปได้ไปนี่แต่มื้อนี้ในห้างเขามาหลายมื้อนี้เบิ่งรถเรา ในห้างเขาหลาย งัวศรีสะเกษด้วยครับผม